กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับกับช่วงของขลังนะครับวันนี้เอ็มพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่บ้านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่จัดสร้างเครื่องรางเกี่ยวกับเรื่องของพระพรตมุนีหรือสายฤาษีนั่นเองที่ได้ชื่อว่าเป็นบรมครูของทุกสายอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็วันนี้เอ็มอยู่กับอาจารย์สุพนัทนั่นเองนะครับเป็นผู้ที่จัดสร้างเครื่องรางสายบรมครูนั่นเองอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เอ็มอยากรู้ว่าในเรื่องของประวัติในเรื่องของพระพรตมุนีเนี่ยเกี่ยวกับความเชื่อของคนไทยเนี่ยมีมานานหรือยังครับอาจารย์
มีมานมนานมากและพูดง่ายๆว่าอยู่คู่กับคนไทยเรามา
ครับ
เยอะ คนที่เป็นลิเกสายตลกสายการแสดงสายศิลปินก็จะนับถือมากในคัมภีร์บูรณะได้จดเอาไว้เลยว่าพระพรตมุนีเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องอักษรเทวนาสีอักษรภาษาอินเดียเนี่ยคือเทวนาสี
อืมครับผม
ท่านเป็นบุคคลที่จดท่ารำของ
อืม
พระศิวะเจ้าในคัมภีร์บูรณะเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่า ตอนที่พระศิวะเจ้าเนี่ยนะครับจะทำพิธีเปลี่ยนแปลงโลกธาตุเนี่ย
อืม
ท่านก็เชิญพระพรหมเชิญพระนารายณ์พระสุรัสวตีที่ดีดพิณ
อืมครับผม
เชิญ พระอินทร์มาเป่าขลุ่ย
อืม
แล้วเชิญพระฤาษีที่เป็นเอกอุเลยนะมาองค์หนึ่งมาคอยนั่งจดบันทึก
อืม
นะฮะเพราะท่านมีความจำดีก็คือพระพรตมุนี
พระมุนีนั่นเอง
พอหลังจากท่านบันทึก
ครับผม
ท่ารำอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านก็สามารถ
ไร่ลำ
รำได้ด้วยท่านจึงเป็นครูฉะนั้นสังเกตดูลิเกเอ่ยละครเอ่ยโขนเอ่ยจะบูชาพ่อแก่นะพ่อแก่ก็คือพระพรตมุนีจะเป็นแม่ตามหาเสน่ห์
อือฮึ ครับผม อืม ใช่
เวลาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงเป็นหน้าทองนะครับ
อืมพ่อแก่ก็คือพระพรตมุนีนั่นเอง
ใช่ใช่คือพระพรตมุนีแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้จักชื่อ
นะครับอ๋อ ใช่ผมก็รู้จักแต่พ่อแก่
<laughs> รู้จักแต่พ่อแก่
คนก็จะเรียกพ่อแก่พ่อแก่อ๋อจริงๆ
แต่จริงๆคือพระพรตมุนี
ท่านคือพระพรตมุนี
พระพรตมุนีแล้วทำไมเขาต้องให้บูชากับพระพิราบก็เพราะว่ามาถ่วงดุลกันไง
นะครับ อืม คือพลังของสองแบบ
<laughs> หยินกับหยาง นะฮะ
เดี๋ยวขอถามอาจารย์นิดนึงอย่างคนที่บูชาสายฤาษีเนี่ย ต้องบางคนก็บูชา ปู่ฤาษีตาไฟนะครับปู่ฤาษีนารายณ์พระพุทธมุนีเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมครับอาจารย์หรือว่าทุกอย่างก็เหมือนกันหมด
ความชอบ
ความชอบ
ความเชื่อ
ความเชื่อ
สมมุติว่าเขาไปสักสายพ่อแก่เป็นปู่ตาไฟเขาก็เชื่อพ่อปู่ตาไฟ
อืมครับผม
ไม่มีตำราอะไรแน่นอนว่าจะต้องบูชาองค์นั้นดีกว่าบูชาองค์นี้ดีกว่านะครับนะฮะ
อืม ครับ แล้วความเป็นมงคลของการบูชาในเรื่องของสายฤาษีมีความเป็นมงคลยังไงบ้างครับอาจารย์
ความเป็นมงคลของสายฤาษีนะ มีแต่ทางดีเป็นแม่ตามหานิยมไม่เกิดโทษเพราะจริงๆแล้วศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมันมาก่อนศาสนาพุทธนะ
อืม ใช่ครับ
พระพุทธเจ้าเราเองเราก็สำเร็จสมาฌานสมาบัติ8แล้วเขามีความเชื่อว่าฤาษีทุกพระองค์เนี่ยไม่ว่าตาไฟอะไรต่อไปก็คือพระพุทธเจ้าในอนาคตหมด
อือฮึ อืม อืมอืม
อีก 5,000 ปีเป็นพระพุทธเจ้าหมดหรือจะเป็นปัจเจกกับพุทธเจ้าก็ได้
ครับ อืม
แต่ว่าพระพุทธมุนีพิเศษหน่อยคือมีประวัติ
มีที่แท้จริงมีการบันทึกเอาไว้เป็นพระพุทธมุนี
ที่ <laughs> ชัดเจนมาเลย ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตำนาน
เครื่องไหว้เนี่ยสำหรับสายบรมครูฤาษีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถวายอะไรกันครับอาจารย์
หมากพลู
หมากพลู
ข้าวไข่ต้ม
ข้าวไข่ต้ม
แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นกล้วย
อืม
จะดีที่สุด
โบราณก็คือจะเป็นกล้วย
ฤาษีจะไม่ค่อยฉันเนื้อสัตว์อยู่แล้วแต่ที่เราไหว้ครูเพราะมีหัวหมูเนี่ยเขาให้บริวาร
อืม บริวารของฤาษี
มีทั้งบริวารอสูรมีทั้งบริวารที่เป็นพูดผีปีศาจมีหมดฮะนะ
อือฮึ อือฮึ
ให้คุณให้ดีเขาเรียกบริวารอสัมภเวสีอะไรต่างๆ
อือฮึ ครับ ในเรื่องของข้อห้ามในสายฤาษีเนี่ยมีไหมอาจารย์
ถ้าข้อห้ามในสายฤาษีมันไม่มีข้อห้ามหรอกมันก็เหมือนกันยกเว้นว่าในสายสัก
อืม อืม
คนที่ไปสักกับอาจารย์นั้นเขาก็จะมีกฎของเขาไว้
ก็คือสักเป็นฤาษี
ห้ามผิดลูกผิดเมียนะ
อืม
ห้ามละเมิดศีลห้านะห้าม กินอะไรนะไปกินของใน
อืมงานศพ
งานฌาปนกิจนะ
อือฮึ
ห้ามถมน้ำลายลงอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นแต่ละสำนักจะมีข้อห้ามของครูเขาอยู่
อืม อืมโอ้โฮอันนี้เป็นข้อ
แต่ถ้าเราเป็นสายพุทธโดยตรงสายพุทธโดยตรงนะชั่วดีอยู่ที่ตัวเรา
ครับผม อืม
ทำชั่วต่อให้มีของศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เกิดประโยชน์
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดทำดีของศักดิ์สิทธิ์ก็จะยิ่งหนุน
เคล็ดลับในการบูชาสายฤาษีสำหรับอาจารย์ไหมครับบูชายังไงก็สำเร็จแน่ๆอืม
คี ทำบุญต้องทำให้กับท่านอุทิศให้กับท่านนึกถึงท่านนะอันนี้ถึงเลยนะทุกอย่างอยู่ที่ใจ
อือฮึ ครับ อันนี้คือเคล็ดลับเลย
คือใจสำคัญนะถ้าคุณบูชาแล้วห่อเหี่ยวคุณก็เสร็จ
อืม อืม
บูชาแล้วใจต้องเหมือนดอกบัว
อืม
นั่นเนี่ยคือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นพูดในสิ่งที่ดีๆตื่นมาให้ได้เงินได้ทองปู่รักษา
อืมใช่ครับ
นะครับไม่ใช่ตื่นเช้ามาโพสต์เฟซบุ๊กเดี๋ยวทวงเงินคนนู้นด่าคนนี้
อืมบ่นแล้ว
มันก็ตื่นเช้ามามันก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้าวนะใส่บาตรไหว้พระอ้าวขอครูจงรักษา
ไม่เป็นมงคลอืม อืม อืมใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่เราปฏิบัติมาโดยตลอด
อืม
นะฮะโดยว่าส่วนใครจะทำตามก็ไม่ว่ากันรับรองสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนเลยครับ
อืม ได้ครับ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากนะครับเคล็ดลับและการบูชาสายฤาษีวันนี้อาจารย์สุนัขตอบทุกคำถามเลยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทางรายการด้วยนะฮะ
แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้านะครับถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของฤาษีอีกเอ็มต้องขออนุญาตมาหาอาจารย์อีกรอบหนึ่ง
ครับได้ยินดีมากครับยินดีมากครับผม
ได้ นะครับ พบกันครั้งหน้าเอ็มจะพาไปรู้จักกับของขลังชนิดไหนติดตามได้ครับ สำหรับใครที่ต้องการท้าวเวสสุวรรณทางรายการศุกร์ขลังได้จัดทำอย่างครบชุด สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 028538989 028538989